ประวัติผู้เขียน น.เมืองสวง อำนาจแสงสุข เกิด สิบห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบหก ที่บ้านหนองแสงกิ่ง อำเภอสามชัย จังหวัด kalasin ครอบครัวย้ายมาตั้งรกรากที่ตำบล nongsueng จนถึงปัจจุบัน ออกจากบ้านตั้งแต่วัยเด็ก ไปหาประสบการณ์ชีวิต บวชเรียนเป็นสามเณรในช่วงที่เรียน มหนึ่ง ถึง มสาม เข้าเรียนชั้น มสี่ ถึง มหก ที่โรงเรียน kalasin พิทยาสรรค์ ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ความใฝ่ฝัน นามแนวคิด ปรัชญา วัฒนธรรมท้องถิ่น รวมเป็นองค์ความรู้สู่ชุมชน ทำงานเป็นนักประชาสัมพันธ์นักข่าวท้องถิ่น และงานภาคเอกชนหลายแห่ง ประกอบธุรกิจส่วนตัว ปัจจุบันแต่งงานมีครอบครัวอยู่ที่นครราชสีมา แต่ยังคงมุ่งมั่นในงานพัฒนาไม่เปลี่ยนแปลง และทั้งหมดนี้คือก่อร่าง สร้างฝันที่หนองสวง สื่อผลงานสร้างสรรค์สำหรับคนรากหญ้า บันทึกประสบการณ์อันมีค่า สำหรับการวางรากฐานเพื่อการพัฒนาในอนาคต รวมทั้งความคิดที่แตกต่าง จากสำนึกรักบ้านเกิดร่วมกัน